วันนี้ทุกคนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะ คือแบบว่าปัญหานี้นะคะ หลายคนเนี่ย ทักมาถามว่าจะเป็นในไลฟ์ในใต้คอมเมนต์ว่า พี่ฮะ พี่ฮะ quest damage มัน bug หรือเปล่า เออคำถามนี้บอกเลยนะว่า ถามมานานแสนนานมากๆแอนเราก็ question mark ว่ามัน bug อีหยังวะ ก็เลยทำการนะคะไปเล่นหลังไมค์นะคะ หลังไลฟ์ดูว่า เออ quest damage มัน bug ไหม จะบอกหน้าที่นี้นะคะว่า quest damage เนี่ยมันถามว่า bug ไหมเออ มันก็ bug นิดนึง แล้วก็ไม่ bug นะคะผมงงกันสิท่าแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ไขนะคะ quest damage ใครบ้างนะคะ แล้วก็จะมาแถมให้รายการนะคะ วิธีการฟาร์มเพชรนะคะ แบบใหม่กันนั่นเอง ใครคนไหนนะคะ ที่อยากรู้วิธีการฟาร์มนะคะ สามารถเข้าไปดูตรง playlist นะคะของช่อง YouTube ก็ได้นะคะนั่นก็จะมีเป็นพวกโรงคลิปนะคะ สอนวิธีการฟาร์มต่างๆ ว่าจะเป็นแบบ All Star แบบ Blox Fruits แบบอื่นๆนะคะ เป็นต้นเนาะ
ร้าน dzeedshop ร้านขายรหัสเกมราคาสุดคุ้ม มีไอดีแก่ตันแหม่ม Blox Fruits ราคาถูกกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท แถมมีแก่ตันนะคะเริ่มต้นอยู่แค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น และยังไม่พอ มี map นะคะทั้ง All Star มีทั้ง map โถส้วม แล้วก็ยังรับกด game pass กดผลปีศาจรับฟัง แถมเพจเขาใช่ไหมคะ มีแถมแจกโค้ดกันด้วย ใครสนใจนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปกันนั่นเอง
อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆนะคะเล่น All Star เนี่ยตรง quest นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีนะคะเป็นดิว หนึ่งหกเก้า B damage แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะเลขแต่ของเราใช่ไหมคะจะเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า B อันนี้คือ quest damage นะคะไม่ใช่ quest รายวันนะ quest รายวันนะคะ จะไม่พูดถึงส่วนนี้ละกันเนาะคือตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนนะคะมัน bug ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขึ้นจอนะคะให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ใช่ไหมคะก็ตัดมาจากไลฟ์นะคะของช่อง YouTube ของเราเองเนาะก็ใครอยากดูนะคะไลฟ์สดก็มารับชมนะคะกันได้นะ นี่จะมากดให้ดูเว้ยเออ ตรงเนี้ย quest damage มันรับใช่ปะมันบอก หกสิบ gem แต่มันให้ สามสิบ gem คือลองหลายรอบแล้วเป็นอย่างนี้มาก อันนี้ตรงนี้นะคะเราว่าเรื่อง gem ที่ได้เนี่ยอาจจะ bug เนาะแต่เรื่องนะคะ quest damage ตรงนี้เนี่ยมันไม่ bug นะคะมันปรับเปลี่ยนใหม่อ่าสงสัยในที่ทำยังไง ก็คือ quest ที่มันปรับมาใหม่นะคะ ไม่ bug เนาะมันจะเป็นการนะคะประมาณว่าเรานะคะลงได้แค่ หนึ่ง ตาต่อ damage หนึ่งร้อยหกสิบเก้า B หรือมากกว่านั้นนะคะ ก็ได้แต่ห้ามน้อยกว่านี้เนาะก็คือประมาณว่าลงได้แค่ หนึ่ง ตา get ปะอ่าถ้าพูดอย่างนี้อาจจะดูงงๆนะคะไงเดี๋ยวนะคะจะทำคลิปนะคะเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ อย่างเช่นอ่าในคลิปนี้เราจะพานะคะคนดูน่ะเป็นลงโหมด Infinite กัน ตรงนี้ใช่ไหมคะจะเป็น quest อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า B damage เดี๋ยวเอาเป็นคลิปที่ก่อนอัดคลิปเลยกันนะคะนี้ไปเล่นหลังไมค์มาเนาะว่า เออ เราไปลองลง Infinite นะนะว่ามันได้จริงนะครับ นี่ลงแบบธรรมดาเลยไม่ต้อง extreme นะคะ จะได้แบบว่า damage ที่แรงเนาะเซตที่เราใช้นะคะณตอนนี้ก็จะเป็นเซตที่ผ่าน rate มากกว่านะคะไม่ค่อย damage เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือเอามาแบบเออเล่นให้ดูเลยกันนะว่าเซตพวกนี้ก็สามารถฟาร์ม damage นะคะถึงหลักเกือบ สองร้อย B กันได้นะส่วนมากเซตนี้ก็จะเพิ่งเป็นเทพเงานะคะไม่ว่าจะผู้ชายหรือว่าผู้หญิงกันนะคะผม โอเค งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ขออนุญาตทำการตัดช่วงนะคะ ไปที่ทำ damage นะคะ ขึ้นมาก่อนละกัน อ่า อันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ แปดสิบเก้า wave นะคะ เก้าสิบ wave แล้วไวมาก คือเรากดนะคะ เอ่อ อันนี้มันคืออะไรอะ ปุ่มคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันนี้นะคะ monster ใกล้หลุดแล้ว เดี๋ยวขอหาเทพเงาก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไง ปึ๊บ กดยัง ยังยัง เออ ยังนะวัยรุ่น monster ยังไม่หลุดนะครับ หลุดเมื่อไหร่ค่อยกดเมื่อนั้นละกันนะ โอเค ตอนนี้ดูโซนนะคะ monster เริ่มจะใกล้หลุดนะคะ เข้ามาเดป้าเดป้าแล้ว เดี๋ยวเอาเทพเงานะคะ กดละกันนะ กดไปเลย Atomic นี่เห็นปะกด Atomic เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวเดียวขึ้นมาเป็น สามร้อยยี่สิบ บี กว่า คือแบบเยอะมาก แค่ตัวเดียวนะคะ สามารถฟาร์ม damage นะคะ ได้ตาละประมาณนี้เนาะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เต็มที่ประมาณร้อย wave อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้ามีพวกตัวละครที่ damage เยอะกว่านี้ หรือ support นะคะ ก็แน่นอนว่า หนึ่งร้อย wave ขึ้นไปแน่นอน มาดูกันนะคะว่าที่เราทำ quest damage เมื่อกี้เนี่ย มันจะขึ้นไหม อ่ะมา เข้าเกมมาแล้ว ไหนดูซิ ขึ้นปะ นี่ไง คนดูมันขึ้นนะ เห็นปะ เนี่ย เล่นหนึ่งตาได้ gem นะคะ อยู่ที่ สามสิบ เนาะ แต่นี่ก็สงสัยอยู่ดีว่าทำไมแจ้ง หกสิบ แต่ได้ สามสิบ เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีการฟาร์มเพชรนะคะ แบบใหม่นะคะ อันนี้พอจะเข้าใจกันใช่ไหม <laughs> ก็คือสรุปว่า quest damage นะคะ ส่วนนี้มันไม่ bug เว้ย แค่คุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถสะสมเพชร สะสม damage เหมือน patch ก่อนๆได้ ตอนนี้คือลงหนึ่งตา จบปุ๊บ quest damage ถึงให้ทำการกดรับทันทีนะคะ ห้ามไปดองเนาะ อันนี้คือวิธีการฟาร์มเพชรนะคะ แบบใหม่โดยใช้เอ่อ quest damage นะคะ ที่คนดูบอกว่า bug อะไรอย่างงี้เนาะ และหากถ้าเพื่อนๆนะคะ ใครคนไหนที่เจอนะคะว่าเออเพื่อนเพื่อนฮะ quest damage bug นะคะ แก้ไง แล้วกวนนะคะ ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกันด้วยนะว่า เออ มันไม่ได้ bug นะ มันปรับเปลี่ยนวิธีการฟาร์มนะคะ เพชรสะสมแบบใหม่เนาะ และสำหรับคลิปนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์หรือว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดตามนะคะ กดแชร์กันด้วยล่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าพูดวกวนอะไรไปนะคะ หรือว่าอธิบายอันไหนไม่เข้าใจนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมนะคะ ใต้คลิปกันได้นะ แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้า แล้วก็ไรหน้า เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย